ในตอนที่แล้วนะครับเราคุยถึงเรื่องของข้อมูลปัจจุบันครับบอกว่าข้อมูลของเรามีคนแฮ็กออกไปได้ความรู้มากมายเลยจากคุณปาริชาติหรือพี่ตุ๋มนะครับต้องบอกว่าพี่เยี่ยมมากงวดที่แล้ว
ค่ะ ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะคะคราวหลังอย่าเยี่ยมมากและชูนิ้วโป้งออกนะคะ
อ้าวทำไมอะพี่ก็เป็นท่าที่มาตรฐานมากสมัยนี้เวลาทำอะไรเขาทำอย่างนี้
มีคนอาจจะ capture ลายนิ้วมือเราไปแล้วก็ได้นะคะ
มันง่ายงั้นเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
ขนาดมุมไกลๆแบบนี้นะฮะ
ด้วยเทคโนโลยีของกล้องปัจจุบันเนี่ยคมชัดเจนมาก
โอ้โห ทีนี้ผมต้องถามพี่โดยปกติคนไทยเราเชื่อแบบนี้ โอ้ยเรื่อง Data leakage หรือว่าข้อมูลที่รั่วไหลไปเขาไปทำอะไรไม่ได้หรอก จริงๆแต่ขณะเดียวกันก็จะมีคนที่ล้วงข้อมูลออกไปเอาข้อมูลออกไปขยายผล มีประเด็นอะไรหรือว่ามีเรื่องราวอะไรหลักๆบ้างไหมครับพี่ที่บอกว่าการเอาข้อมูลปลอมออกไปใช้แล้วมันสร้างผลเสียต่อบุคคลหรือองค์กรครับ
คือในบางครั้งเนี่ยบางกรณีเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าจริงๆข้อมูลที่เราให้กับองค์กร
ครับ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ใช้บริการเนี่ย
อืม
แล้วองค์กรนั้นดูแลปกป้องข้อมูลนั้นของเราอย่างไร
ครับ
บางครั้งเนี่ยองค์กรอาจจะมีวิธีการปกป้องที่ดีอยู่แล้ว
อืม
แต่ในบางกรณีเนี่ยเราไม่รู้ว่าผู้ดูแลระบบ
ครับ
ที่มีสิทธิสูงสุดในระบบเนี่ย
อืม
เขาอาจจะ ทำอะไรที่เกินเลยขอบเขตหน้าที่งานเขาหรือเปล่าเราจะมีการวิธีการ detect หรือจับได้ยังไงว่าผู้ดูแลระบบที่สามารถเข้าถึงข้อมูลได้จะไม่เอาข้อมูลของเราออกไปขายให้ข้างนอกซึ่งอาจจะส่งความเสียหายให้กับทั้งองค์กรเองแล้วก็ผู้ใช้บริการอย่างพวกเรา
อืม โอ้ถ้าพูดแบบนี้เราขยับตัวยากเหมือนกันนะครับพี่
ค่ะ
ปัญหาที่หลายๆคนคิดพี่ตุ๋มลองยกตัวอย่างได้ไหม ข้อมูลสมมุตินะฮะติ้งต่างผมไปสมัครชิงโชคหลายอย่าง
ค่ะ
ชื่อคนนี้ นามสกุลนี้เบอร์โทรศัพท์นี้มันก็ไม่เห็นเป็นไรป่ะครับพี่
จริงๆ พวกนั้นน่ะถูก classify ว่าเป็น sensitive information ตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเลยนะคะ
อ้าวจริงดิฮะ
ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์สามารถ
อ้าว
identify ได้ว่าบุคคลนั้นคือใคร
โอ้นี่เขาถือว่าเซนซิทีฟละ
และเรา ใช่
โอ
เราเป็นค้นกรอก
ครับด้วยตัวเราเอง
ด้วยตัวเราเองด้วยเราอนุญาตให้เขาเอาไปทำ แต่ในระหว่างทางเรามั่นใจได้ไงตอนที่เราหย่อน คูปองชิงโชคเนี่ยกล่องที่รับเก็บใครเป็นคนดูแลใครเป็นคนปกป้องมีการเก็บรวบรวมยังไงแล้วหลังจากที่มีการจับรางวัลชิงรางวัลแล้วมีการทำลายเอกสารนั้นอย่างไร
ผมถามในแง่ของมาตรการในการดูแลความปลอดภัยไม่ให้ข้อมูลเหล่านี้ sensitive ก็ดี confidential ก็ดีรั่วไหลออกไปมันมีความรัดกุมมากน้อยขนาดไหนแล้วครับพี่ปัจจุบัน
จริงๆหลายๆองค์กรเนี่ยถ้าไม่นับที่เป็น financial sector ก็เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่ม
ใช่หรือมาเริ่มเพราะว่ามี incident เกิดขึ้นมี data leakage เกิดขึ้นก็เลยอยากที่จะดูแลปรับปรุง ถ้าเป็น financial sector เนี่ยเขาเริ่มทำมาระยะหนึ่งแล้ว
งั้นผมถาม financial sector เราเข้าใจเป็นเรื่องการเงินการทอง
ค่ะ
แล้ว sector อื่นที่เขาก็ไม่น่ามีอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องเงินเรื่องทองอะ มีเรื่องที่มันดูน่ากลัวเหรอพี่
คืออย่า ง โรงงาน เราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรถูกไหมคะ
ครับ
สูตรการผลิต สำคัญไหมคะ
อ๋อ ความลับทางการค้าเลยนะ
ใช่
โอ้
จริงๆ ในทุกๆ industry อะค่ะ
ครับ
จะมี sensitive information แต่ปัญหาคือว่า business อะรู้หรือเปล่าว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็น sensitive information ขององค์กร
ครับ
เพราะจุดเริ่มต้นเลยอันดับแรก ลูกค้ามักจะไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วเขามี Data ที่เป็น sensitive หรือ confidential
อืม ครับ
หรือ internal use หรือ publicly available
อืม
เพราะเขาไม่รู้เขามี Data อะไรบ้าง เขาก็ไม่รู้จะจัดลำดับความสำคัญยังไง
ทาง Deloitte เนี่ยให้คำแนะนำคนที่ต้องการจะดูแลความปลอดภัยของข้อมูลตัวเองให้คำแนะนำสมมติเป็นขั้นเป็นตอน
ค่ะ
พาเราเดินไปหน่อยได้ไหมครับทำยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้ว Deloitte เนี่ยเราจะมีตัว Data Protection Framework อยู่นะคะ
ครับ
ตัว Data Protection Framework เนี่ยจะช่วยไกด์ลูกค้าว่าในแง่ของ governance structure ในแง่ของ policy process procedure ในแง่ของ
อืม
system เนี่ยในแต่ละ layer เนี่ย
อืม
เรามีวิธีการดูแลปกป้องยังไง
ครับ
ลูกค้ามักจะบอกอ๋อไม่รู้หรอก
อืม
ถ้างั้นเราทำ data protection assessment ใหม่ เพราะว่าการที่ Data จะรั่วไหลออกนอกองค์กรได้เนี่ยมีมากมายหลายวิธีมันไม่ใช่แค่รั่วทางระบบ
อืม ครับ
มันอาจจะเป็นกระดาษที่บังเอิญเราไปวางทิ้งไว้ที่ไหนแล้วเป็น sensitive information
ใช้กระดาษยังเสี่ยงอีกครับพี่
ใช่ค่ะ
โอ้ย
คือมันมีแนวทางในการ leak ได้หลากหลาย โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยเราจะช่วยลูกค้าในการประเมินก่อนว่า โอเค potential data leakage maturity ของคุณเป็นยังไง
ครับ
มี area ไหนบ้างที่ต้องได้รับการ improve
ครับ
นะคะ แล้วเราก็จะให้ recommendation เพราะว่าในบางเรื่องมันอาจจะปิดได้แค่เรื่อง awareness ก็ได้
ครับ
พนักงานอาจจะไม่ได้มีความตระหนักรู้
อืม
เกี่ยวกับเรื่อง data leakage
ครับ
อาจจะไม่ได้ตระหนักรู้เกี่ยวกับเรื่องพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลรวมไปถึงไซเบอร์นะคะ
อืม ครับ
หรืออาจจะปิดด้วย process เช่นอย่างที่เรียนนะคะว่า องค์กรจะต้องมี information classification policy standard and procedure
ครับ โอ้
มีทำอะไร ถ้าเราเจอคำว่า sensitive บนเอกสาร พนักงานต้องรู้ว่า โอเค ถ้าเป็น sensitive ไม่ควรวางบนโต๊ะ ควรจะเก็บใส่ลิ้นชักล็อก
โอ้
ถูกไหมคะถ้าจะส่งต่อให้คนอื่นต้องใส่ซองที่ซีลเข้ารหัส
ครับ อืม
ถ้าจะส่งไฟล์นี้ที่เป็น sensitive ควรจะมีการ encrypt ก่อนที่จะส่งให้คนอื่น
โอ้โฮ
ถูกไหมคะฉะนั้นปกติเนี่ยเราก็จะดู 2 เรื่องนี้เป็นหลักก่อน เสร็จแล้วเนี่ยก็จะดูว่าเทคโนโลยีอะไรที่สามารถช่วยให้ลูกค้า
ครับ
automate process เหล่านี้ได้ เพราะ
Automate มีความหมายว่าไม่ได้พึ่งตัวคนละพึ่งตัวระบบ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ในฐานะที่ผมไม่ใช่คนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีนะครับผมอยากให้พี่อธิบายถึงเรื่องของ Data Leakage ข้อมูลด้วยผ่านตัวระบบก่อนแล้วเราใช้เทคโนโลยีอะไรที่เข้ามาช่วยป้องกันก่อนที่จะไปถึงตัวบุคคลนะฮะเอาที่ตัวระบบก่อนครับพี่
ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยค่ะมีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า Data Classification Tool เวลาเราเปิดไฟล์ขึ้นมาปุ๊บ เราทำงาน พอเราจะกด save มันก็จะถามว่า โอเค ไฟล์นี้นะ จะเป็น sensitive หรือเป็น confidential หรือเป็น internal use ถ้า
อืม
user หลอก ทั้งที่ contain confidential information อยากจะ save เป็น internal use
อืม
tool มันจะบอกว่าไม่ได้ ในเมื่อไฟล์เนี้ยมัน contain confidential information นะ คุณต้อง save เป็น confidential เท่านั้น
ขออนุญาตเบรกถามเลย confidential ที่พี่พูดถึงได้แก่อะไรบ้างครับ คือ sensitive เราพอเข้าใจละว่าอาจจะมีความอ่อนไหว
คือ
ถึงระดับที่บอกว่าเป็น confidential มันมีอะไรบ้างครับพี่
ค่ะ อย่างถ้า confidential เนี่ย โดยปกติก็คือจะเป็นพวก business strategy เราก็คงไม่ได้อยากเปิดเผย
โอ้
network diagram
อ่ะอืม
ถ้าเกิดคนอื่นรู้ถูกไหมคะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสูตรการผลิต บางที่เขาก็ classify ว่าเป็น
อืม
confidential
อืม
จริงๆ classification เนี่ยขึ้นอยู่กับองค์กรเลยค่ะ ถ้าเป็นหน่วยงานราชการเนี่ยเขาก็จะมีพรบการจัดลำดับชั้นข้อมูลข่าวสาร
อืม เอ้าผมเพิ่งรู้
มันก็จะมี 5 ชั้น
ครับ
บางองค์กรก็จะมี 4 ชั้น อันนี้แล้วแต่ไม่ได้มี
อืมอืมอืม
fix ตายตัวว่ากี่คลาสนะคะ
ครับ โอ้เป็นแบบนี้ทีนี้พอบอกว่ามันมีกลไกที่สามารถที่จะ labeling ได้
ค่ะ
สมมติ user ไปหลอกละไม่ใช่ confidential ไม่ใช่ความลับแต่เป็น sensitive มันรู้ได้ไงครับพี่
Tool เป็นฉลาดค่ะ เพราะว่าเราใส่ keyword เข้าไป ให้มัน detect ว่าคำไหนคือ
โอ้โห
contain confidential information
ครับ
ฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีต้องใช้ร่วมกับผสมผสานกับที่ปรึกษาค่ะว่าออกแบบว่าจะ
อืมอืม
set rule set ยังไงให้มันสามารถ detect เจอได้
ครับ
นะคะ
อืมแต่บางครั้งระบบทั้งหมดก็คงไม่ใช่ที่สุดมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งเนี่ยคนที่ถือกุญแจไอทีขององค์กรที่จะสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างที่พี่ตุ๋มบอกนะสิ่งที่น่ากลัวคือ authorized people คนที่มีอำนาจคือถือกุญแจเนี่ย do unauthorized thing ไปทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
ค่ะโดยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีที่เขาใช้เรียกว่า database monitoring ค่ะ คือคอย
อืม
monitor ดูว่า DBA ผู้ดูแลระบบฐานข้อมูลเนี่ยทำอะไร เกี่ยวกับ
โอ้
Data บ้าง เข้าถึงข้อมูลไหนบ้างนะคะ
คือไปมอนิเตอร์คนถือกุญแจอีกชั้นหนึ่ง
ใช่
โอ้โห อันนี้ดูด้วยระบบ
ดูด้วยระบบ อันนี้ต้องพึ่งพิงระบบอย่างเดียวเลยค่ะ
อืมอืมอืม
หรือแม้กระทั่งบางครั้งผู้ดูแลระบบเองเนี่ยลาพักร้อน
ครับ
ต้องมีการ delegate งานให้กับ
โอ้โห
น้องๆในทีมใช่ไหม
ครับ
เขาเองก็กังวลเวลาเขากลับมา
อืม
เอ๊ะ น้องเราไปทำอะไรหรือเปล่า
อืม
ในบางเทคโนโลยีนะคะ สามารถย้อนเรียกกลับดูได้เป็นวิดีโอเลยนะคะว่าเข้าไปทำอะไรบ้าง
อืม
เปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรได้บ้าง
อืม
นะคะ
แต่อย่างเวลาที่โลกนี้ปัจจุบันเวลาเราใช้มันต้องบอกว่ามันไม่ได้ stick อยู่กับตัว device
ค่ะ
ติ้งต่างคนทำงานปั๊บ save ใส่ USB USB หาย ข้อมูล leak ไปอยู่ที่อื่นจะดูแลกันยังไงครับ
คือจริงๆ อย่างของ Deloitte เองนะคะฮาร์ดดิสก์ของพนักงานของเราทุกคนเนี่ยก็คือมีการเข้ารหัส ในกรณีที่ฮาร์ดดิสก์หายโน้ตบุ๊กหายเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่สามารถเข้าถึงเนื้อ Data ได้
ครับ
นะคะ เราก็จะมี procedure ว่าเขาต้อง report ทางออฟฟิศนะคะแล้วก็มีการแจ้งความ
อืม
ในขณะเดียวกันถ้าเกิดจะเอาข้อมูลที่อยู่ในโน้ตบุ๊กเนี่ย save ใส่ thumb drive thumb drive นั้นต้องเข้ารหัส ถ้าไม่งั้นออฟฟิศจะไม่อนุญาตให้คุณ save งานออก
อืม
ใส่ thumb drive ได้
ครับ
นะนี่ก็จะเป็น minimum requirement ที่เราดูแล
อืม ครับ
ปกป้อง เราก็จะให้ recommendation กับลูกค้าในคล้ายๆกัน
ครับ
ถ้าเห็นเนี่ยเดี๋ยวนี้ในสถาบันการเงิน แล้วก็องค์กรที่ค่อนข้าง serious เกี่ยวกับ data leakage เขาจะปิด USB port เพราะ USB port เนี่ยมันคือ
ไม่สามารถจะใช้ external ไปจุบออกมาได้งั้นนะ
ใช่ อันนั้นคือ definitely ห้าม save อะไรออกเลย
เพราะฉะนั้นก็ต้อง stick อยู่กับ device
ใช่
หรืออะไรก็ตามที่สามารถ access ได้ด้วย password เท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้
หรือถ้าเกิดพนักงานจะต้องการเอาข้อมูลออกบางคนเนี่ย
อืม
ส่งไปที่ personal email account ถ้าองค์กรนั้น serious มาก ๆ เขาจะมี tool data leakage คอย monitor
อืม
ที่ mail gateway เลยค่ะ ว่าคุณส่ง sensitive information ไปที่ personal email หรือเปล่า
อ๋อ
บางคนพนักงานบางที่บอกว่า ก็ต้องเอางานกลับไปทำที่บ้านนี่ทำยังไงล่ะ
ครับถูก
ฉะนั้นองค์กรก็ต้อง weigh อะค่ะ ว่าคุณจะยอมให้ sensitive information ของคุณไปเก็บอยู่ที่โน้ตบุ๊ก
อืม
ของพนักงานที่บ้านหรือเปล่าคุณจะ
ครับ
weigh เรื่องนี้ยังไง
อืม
คุณจะคอยมอนิเตอร์เรื่องนี้ยังไง
ครับ
นะคะ ทุกอย่างมันต้องพึ่งพาด้วย people process และเทคโนโลยี
ทำไปทำมาบางคนบอกกลัวจังในโลกดิจิตอล
นี่ก็เป็นอีกแนวทาง
นี่ก็ส่งง่ายๆเลยปริ้นออกมา
จริงๆ การปริ้นเป็นอันที่ control ยากที่สุด
อ้าว แล้วเรามีวิธีการดูแลไหมครับเอาสมมติบางทีเราส่งข้อมูล sensitive confidential ไป ก็ปริ้นนะ ก็น่าจะปลอดภัยไหมครับพี่
คือถ้าเรากลัวขนาดนั้นเนี่ยมันจะมีอีกเทคโนโลยีหนึ่งก็คือ Digital Rights Management
อือ
ส่งไฟล์ที่เป็น sensitive ไปปุ๊บ ตุ่มให้เวลา 7 วัน ถ้าไม่เปิดอ่าน access ไม่ได้ แล้วตุ่มบังคับด้วยห้ามปริ้น
นี่มัน advance ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ใช่ห้ามปริ้น
ห้ามปริ้นก็ได้อีก
ใช่
โอ้โหนี่ คุยกันมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าหลายหลายองค์กรที่อาจจะมีข้อมูลที่เยอะมากมายอาจจะเริ่มต้นไม่ถูกจะ classify ยังไง สมมุติว่าให้พี่ตุ๋มมีคำแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจำเป็นต้องทำพิจารณาทีละขั้นทีละขั้น
ค่ะ
Deloitte จะให้คำแนะนำอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
คือในเรื่องการดูแลปกป้องข้อมูลนะคะ อันดับแรกถ้าถามความคิดเห็นตรงนี้ตรงคิดว่าเราควรทำ assessment ก่อน
อืม
ดูซิว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างที่สำคัญ
ครับ
มาตรการในการดูแลปกป้องของเรามีอะไรบ้าง ปัจจุบันนี้ มันมี channel ไหนบ้าง ที่ Data มี potential ที่จะ leak ออกไป
อือฮึ
อย่างที่เราคุยกันมา third party ก็มีโอกาส
ครับ
ในบางครั้งออฟฟิศของเราเนี่ยมี ผู้ให้บริการคนอื่นเข้ามาเดินเพ่นพ่านในออฟฟิศเราเหมือนกัน
เช่น outsource เข้ามา maintain แล้วก็ตามแต่นี้นะ
ใช่ แม่บ้านอย่างนี้เป็นต้น ถูกไหมคะ Channel มีตั้งเยอะไม่ได้หลุดแค่เพราะระบบ Network
อืม
เราควรจะเริ่มทำการประเมินก่อน พอประเมินแล้วเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่า step หรือ action ที่เราควรจะเดินต่อคืออะไร เพราะบางที่อาจจะมีพวก
อืม
policy standard procedure อยู่แล้ว
ครับ
แต่ถามว่าเรื่อง roll out ล่ะ การนำเอาไปปฏิบัติใช้มีเปล่า ยัง
โอ้
มีแค่ policy เหมือนอยู่ใน
คือมี concept อยู่ในกระดาษอะไรอย่างเงี้ยนะ
หิ้ง ใช่แต่ไม่ได้มีการเอามา
อ๋อ
practice
ครับรัดกุมเกินไปทุกอย่างก็อึดอัด
ค่ะ
รัดกุมด้วยแต่ในขณะเดียวกันก็มีความยืดหยุ่นพอให้ได้สะดวกสบายมันมี solution ไหมครับว่าจะทำยังไงให้รู้สึกว่า เราไม่ต้องระวังจนกระทั่งวิตกกังวลและเดินหน้าในการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลได้ลำบาก
คือจริงๆ security เนี่ยต้องแลกกับความสะดวกสบายระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ใช่
อาจจะสะดวกสบายน้อยลงนะฮะแต่ท้ายที่สุดก็คือได้ความปลอดภัยกลับมาด้วย
ใช่
นะครับโลกดิจิทัลยุคนี้สะดวกสบายขึ้นก็จริงนะครับแต่เรื่องของการที่ข้อมูลจะ leak ออกไปและถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องก็มีดังนั้นการวางระบบเอาไว้การจัดระดับชั้นข้อมูลก็น่าจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากขึ้น